สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับ Channel โอ๊ตรถมือสองทุกท่านนะครับ ผมโอ๊ดเพชรยนต์กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้เรากลับมาอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะสาขาหนึ่งนั่นเองนะครับ วันนี้จะพามา คลิปนี้จะพามาดูรถกระบะที่เพิ่งเข้ามานะครับ คันนี้จะเป็น Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า เกรด Z Cab โฟร์ Hi-Lander นะครับ คันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นตัวเกียร์ธรรมดา รถปี สองพันสิบหก จดปี สองพันสิบเจ็ด นะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ก็คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน โลนะครับ หนึ่งแสน โล ราคาก็เปิดอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้นะครับผม ใครที่หาอยู่นะครับสำหรับรถกระบะไว้ใช้งานนะ สี่ ประตูนะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับจำทะเบียนไว้นะครับกไก่ต่อเต่า สี่ศูนย์แปดสี่ สระแก้วคันนี้นะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างจะ add ไลน์หรือโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะครับผมสำหรับรายละเอียดคันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับ ภายนอกภายในโครงสร้างนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถสภาพเดิมมา เรายังไม่ได้ทำการปรับสภาพอะไรเยอะนะเพิ่งแค่ล้างนะฮะ ไฟด้านหน้าตัวนี้ให้เป็นโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับ มีไฟ daytime running เป็นโคมเดิมๆนะครับเป็นโคมเดิมติดรถมา แล้วก็พวกรายละเอียดของตัวกระจังหน้านะครับ ก็คือรายละเอียดเดิมนะ แต่เจ้าของเดิมไปเปลี่ยนตัวตัวหนังสือเนี่ยเป็นสีแดง ปกติมันจะเป็นตัวโครเมียม นะครับ นี่นะครับ รายละเอียดตัวกระจังหน้านะ แล้วก็ไฟด้านซ้ายนะครับ ด้านหน้าซ้ายรายละเอียดเดิมๆนะครับ ก็มันมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ แต่ว่ามันเป็นโคมเดิมแน่นอนนะครับ เป็น part เดิม ถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกติดรถมา กระจังด้านหน้านะครับ กันชนหน้าก็จะเป็นสีเดียวกัน นะ เป็นสีเดียวกันเลยนะครับ พวกตัวคานคานรับด้านหน้านะครับ นี่นะครับดูคานด้านหน้า อันนี้คือรายละเอียดเดิมๆของรถเขานะ ไม่มีการชนจากด้านหน้าเข้ามาแน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคานเดิมนะครับ เนี่ยตัวพวกหัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับเลยนะ เห็นไหม นะ นี่นะครับ มีไฟมาให้กันชนอยู่ในสภาพเดิมสมบูรณ์นะครับ พร้อมใช้งาน แล้วก็คันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้ว อ่า โทษที สิบแปด มันเป็นตัวเกรด Z นะครับ ซีรีส์ยางคันนี้ที่ได้เป็น สอง สอง ห้า หก สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นยางของ Bridgestone แล้วก็คันนี้จะได้เป็น มันเป็นยางปีติดรถ นะ เป็นยางปีติดรถ เรื่องยางเนี่ยไม่เป็นไร ถ้าสนใจคันนี้ชอบนี้เดี๋ยวผมดูแลเรื่องยางให้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้นะครับ ไม่มีปัญหา อ่ะ พวก รายละเอียดตัวช่วงล่างนะครับ ตัวรถนะครับ โช้คเชิร์กต่างๆนะครับ อันนี้ นะ เนี่ยรายละเอียดเดิมนะ สีเดิมนะครับผม เนี่ยเป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะครับ เนี่ยรอถ่ายรูปชง ตั้งขาย นะฮะ เนี่ยรายละเอียดดูให้ดูเลยนะครับ ให้ดูทุกรายละเอียดนะครับ เนี่ยล้อแม็กเป็นล้อแม็กลายเดิมนะครับ ติดรถมานะครับ เป็นแม็กเดิมติดรถนะ ช่วงล่างต่างๆนะครับ ตัวโช้คนะครับ เดิมๆซุ้มล้อเดิมรายละเอียดตัวหนังสือนะครับคำว่า Hi-Lander ก็ยังติดอยู่นะครับกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะฮะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว กระจกก็ไม่มีแตกอะไรนะครับ ในส่วนของตัว กระจกบานหน้านะครับ สมบูรณ์นะครับไม่มีร้าวนะครับติดฟิล์มมาให้นะครับ ติดฟิล์มมาให้มีคิ้วกันศาสตร์พร้อมนะครับติดรถมานะครับ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวภายใน นะครับ ภายในคันนี้ได้เป็นสีดำนะครับได้เป็นสีดำเบาะก็เป็นเบาะผ้าสีดำอ่าเดี๋ยวเรามาดูคอนโซลหน้านะแอร์แบ็กคู่นะครับ รายละเอียดต่างๆกล่อง cool box นะครับ ตัวเก๊เก็บสัมภาระนะครับสำเนาเล่มรถมี นะครับ รถปีสิบหกนะครับรถปีสิบหก เป็น เป็นรถลำดับที่สองมาเนาะ ในสำเนาเล่มระบุไว้นะครับผมเป็นรถบุคคล นะครับ ขออนุญาตเก็บนิดนึงก่อน นะ นี่นะฮะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้ารายละเอียดต่างๆเป็นสีดำหมดเลยนะเดี๋ยวให้ดูดูรายละเอียดกันไปนะครับรถยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับแล้วก็ตอนที่รีวิวอยู่นี่มันก็จะมืดๆนิดนึง นะ ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับไม่มีรอยขาดนะมีแต่คราบเลอะนะมีแต่คราบเลอะพวกนี้เดี๋ยวเราไปทำสปาเบาะอีกทีหนึ่งจะออกมาสวยเลย นะ ตัว โครงสร้างนะครับ จุดน็อตยึดต่างๆ นะจุดน็อตยึดบานพับบานประตูนะครับ โครงสร้างเดิม แผงประตูด้านในฝั่งซ้ายนะครับ ก็ สมบูรณ์ดีนะครับไม่มีรอยขีดข่วนอะไร นะอาจจะมีตรงนี้บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บงานอีกทีหนึ่ง ตัวโครงสร้างนะครับ ประตงประตูเม็ดอาร์คมองเห็นชัดเจนหัวน็อตนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะหัวน็อตเดิม นี่ เสาบีนะฮะ จุดน็อตยึดต่างๆนะครับ หัวน็อตเดิม หัวน็อตตัวหนังสืออะไรพวกนี้ก็ยังเห็นอยู่ชัดเจนนะครับหัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับนะครับพวกสติ๊กเกอร์นี้ก็ไม่มี รอยแกะรอยเกานะครับเนี่ยหัวน็อตเดิมนะ ตัวแผงประตูนะครับฝั่งซ้ายนะครับ นี่ไม่มีรอยสะสีนะครับตัวล็อกอันนี้ก็คือคือเขียนมาเดิมๆปั๊มเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเม็ดอาร์คต่างๆชัดเจน นะ ตัวโครงสร้างนะครับ ติดน็อตยึดต่างๆนะครับอันนี้ก็คือ เดิมๆเลยนะ อ่ะนี่มาดูด้านหลังนะ ด้านหลังอันนี้คือเอาเบาะพับขึ้นมาให้ดูนะครับเบาะมันพับได้นะมันตั้งได้ขึ้นแบบนี้นะครับ นะเบาะด้านหลังพับได้ตรงนี้มันเป็นที่เก็บของ นะ ที่เก็บของนะครับตรงนี้ ใส่พวกประแจแม่แรงอะไรก็ว่ากันไปนะครับซ่อนงงซ่อนเงินก็ได้นะครับหรือเราจะเอา ลงมาก็ได้นี่ นะครับพอเราลงมาปั๊บ นี่นะครับ เบาะก็อยู่ในจะอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ เบาะนี่ถือว่าสมบูรณ์นะมันมีแต่คราบเลอะนะครับคราบเลอะเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรนะครับมีแต่คราบเลอะ ตัวโครงสร้างอะไรก็ ถือว่าสมบูรณ์ชัดเจนนะครับตัวแกะ ช่องว่างระหว่างตัวแชสซีนะครับ รอยซีลต่างๆนะครับเล็บจิกเข้านะฮะ อ่า ด้านหลังห้องโดยสารนะครับก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็ระบบไล่ฝ้านะครับ อันนี้มีระบบไล่ฝ้ามาให้ อ่านะครับ ตัวแชสซีนะครับตัวรถนะครับ มีแต่คราบเลอะนะครับอันนี้ไม่มีสนิมนะตัวโครงสร้างไม่มีการตัดต่อตัวถังแน่นอน นะ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ เริ่มจากไฟท้ายนะครับ ตัวไฟท้ายก็ ไม่มี รอยถลอกเนาะ มีรอยถลอกเล็กน้อยนะครับ มีรอยถลอกเล็กน้อย มีกล้องมองหลังมาให้นะครับที่จับโครเมียม ด้านขวาก็ ไม่มีรอยแตกนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับรอยกับน้อยก็ไม่มีเลยด้านซ้ายมีนะครับด้านนี้ไม่มีแต่ว่าไม่แตกนะครับไม่แตกไม่ร้าว แล้วก็ตัวหนังสือตัว แซด ดี ดี ไอ นะครับ Isuzu Insight ตรงนี้โลโก้เนี้ยยังอยู่ครบ นะครับ โลโก้ Isuzu D-Max ก็ยังอยู่นะแล้วก็รายละเอียดตัวกันชนนะครับ ตัวกันชนก็ ไม่มีบุบนะ ทั้งสองด้านเลย อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ไม่มีบุบ นะแล้วก็เรามาดูช่วงล่างกันนะอันนี้คือเอายางอะไหล่ออกนะครับก็จะเห็นช่วงล่างแบบนี้ นะครับอันนี้ก็คือช่วงล่าง เดิมๆของเขามาเลย นะครับดูเลยนะครับโครงสร้างเดิมรถโครงสร้างเดิม นะครับ อ่าแล้วพวกสีต่างๆอะไรพวกนี้ก็ นะสีเดิมนะครับสีเดิมแน่นอน อ่าฝั่งขวานะครับตัว ประตูนะครับ รายละเอียดตัวแผงประตูก็ไม่มีริ้วรอยนะครับมีตำหนิตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวเราแก้งานให้ ตัวประตูนะครับตัวหนังสือตัวล็อกยังเห็นคำว่าคำนี้ชัดเจนนะครับตัวขอบสันประตูก็ เหลี่ยมสันชัดเจนเช่นกันนะ จุดน็อตยึดนะครับ ตัวโครงสร้างบานพับบานประตูพวกนี้ก็คือรายละเอียดเดิม มาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ รายละเอียดตัวฝั่งคนขับนะครับ เสา A นะครับรายละเอียดตัวเสา A อันนี้ก็ เดิมๆนะครับ หัวน็อตต่างๆไม่มีขยับนะครับดูเลยนะฮะตรงนี้ นะหัวน็อตเดิมจุดแต้มสีต่างๆยังอยู่ชัดเจนเช่นกัน นะครับ แดชบอร์ดควบคุมตรงนี้ก็จะเป็นกระจกเปิดไฟฟ้าหมดเลยระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับแต่ออโต้จุดเดียวคือฝั่งคนขับนั่นเอง นะ ไล่มานะครับมาดูเบาะฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ เบาะฝั่งคนขับนะครับคันนี้ก็ ไม่มีรอยฉีกขาด นะฮะมีแต่รอยย่นเล็กๆน้อยๆแล้วก็คราบเลอะเท่านั้นเองนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับพร้อมใช้งาน อ่านะครับ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ อ่าคันนี้นะครับ เลขไมล์นะครับ อย่างที่บอกไปไมล์แสนโล เนี่ยนะครับไมล์หนึ่งแสนสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้ากิโลเมตรนะครับ นี่คือไมล์แท้นะฮะแล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction หุ้มหนังนะครับสามก้าน นะโลโก้ต่างๆนะครับ Isuzu นะครับ ตรงนี้ เห็นไหม อ่าไม่มีรอยถลอกนะครับเดี๋ยวโฟกัสนิดนึงก่อน โอเคนี่นะครับ ไม่มีรอยถลอก รายละเอียดตัวหนังสือต่างๆก็ไม่มีลอกนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคหนังพวงมาลัยก็ไม่มีรอยถลอกใดๆนะครับ อ่ะดูกันต่อนะครับ เครื่องเล่นวิทยุนะครับคันนี้เป็น ซี ดี นะเป็นจอ ซี ดี มามี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับมีฟังก์ชันพื้นฐานนะวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Audio รับสายโทรศัพท์ได้ นะครับตรงนี้ใช้งานได้ปกติแล้วก็จะมีตัวกล้องมองหลัง กล้องมองหลังก็ใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แอร์ก็จะเป็นแบบอนาล็อกนะครับแล้วก็คันนี้ก็จะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาหก speed เดินหน้าหกเกียร์ถอยหลังหนึ่งเกียร์นะครับ ตัวหัวเกียร์ก็ไม่มีถลอกนะฮะ ตกแต่งถังเกียร์เป็นแบบถุงเกียร์นะเป็นเกียร์ถุงนั่นเองนะครับ นะละเอียดดีนะครับ ส่วนกระจกมองหลังนะครับอันนี้ก็เป็นแบบธรรมดาเนาะแล้วก็ไฟส่องแผนที่นะครับ เป็นแสงสีเหลืองนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานพื้นฐานก็มีมาให้นะครับ มีกระจกตรงนี้มันหักออกไปเดี๋ยวเรามาหาหามาติดให้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับตรงส่วนฝั่งคนขับเนี่ยยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยโอเค ไปเราไปดูในส่วนของ ตัวห้องเครื่องกัน นะครับ ว่ารายละเอียดห้องเครื่องคันนี้จะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม เอาละครับ อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ของเขานะครับ นี่รายละเอียดตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Blue Power นะ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับผมสำหรับคันนี้ รายละเอียดตัวห้องเครื่องต่างๆนะครับ ก็ ไม่มีคราบ ตัวรั่วซึมไหลเยิ้มของคราบน้ำมันเครื่องนะครับ รายละเอียดตามซอกต่างๆนะจุดแต้มสีจากโรงงานนะครับ ตัว mark รอย mark ต่างๆ ก็ยังเห็นได้ชัดเจน นะครับ ฝากระโปรงนะครับ หัวน็อตเดิม นะฝากระโปรงหัวน็อตเดิม คานหน้าเดิมนะครับ แผ่นเพจเดิมนะครับเนี่ยพวกรายละเอียดตัวคานหน้าไม่มีร่องรอยการ ไข นะครับ ไม่มีร่องรอยการไขเช่นกัน รายละเอียดตัวโครงสร้างด้านหน้า เม็ดอาร์ครูน็อตต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือชัดเจนนะครับ มีแต่คราบฝุ่นนะครับผมเนี่ยฝากระโปรงต่างๆนะครับ นี่เม็ดอาร์คนะครับ รายละเอียดต่างๆนี่ก็คือเดิมๆจากโรงงานนะครับ ตัว label ที่ติดมาจากโรงงานก็ยังติดอยู่ครบนะครับ อันนี้แผ่นฉนวนกันความร้อนก็มีมาให้ครบๆเช่นกันนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับสำหรับรถสเปคนี้นะครับ เจ้า Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า เกรด Z Cab โฟร์ นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับ สีบรอนซ์เงินเกียร์ธรรมดา เลขไมล์ หนึ่งแสนโล ราคาคันนี้นะครับ เปิดอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ส่งอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับ ส่งแค่หมื่นนิดๆ ส่งได้ยาวถึง เจ็ดปีแปดสิบสี่งวดนะครับ มีให้เลือกตั้งแต่ สี่ ปี สี่สิบแปด งวดเป็นถึง เจ็ด ปีนะครับ สนใจไงก็โทรเข้ามาปรึกษาขอคำแนะนำได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ผมขึ้นให้ด้านล่างที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ ผมโอ๊ดเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ โทรเข้ามาเลยนะครับผมยินดีนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนรีวิวอัปเดตรถเข้าใหม่จากทาง Channel โอ๊ตรถมือสองสำหรับวันนี้ผมโอ๊ดเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะมาอัปเดตรถรุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับ วันนี้ขอตัวลาสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ